แบตเตอรี่รถยนต์มีหน้าที่ส่งกระแสไฟที่มีอยู่ในแบตเตอรี่นั้นๆ ไปยังมอเตอร์สตาร์ทเพื่อทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติด เมื่อเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ก็จะหมดหน้าที่ไป โดยแบตเตอรี่รถยนต์นั้นแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิด คือ แบตเตอรี่แบบเติมน้ำ conventional battery เป็นแบตเตอรี่ที่ต้องทำการเติมกรดเจือจาง แล้วทำการชาร์จไฟก่อนนำไปใช้งาน ผู้ใช้ควรหมั่นตรวจดูระดับของน้ำให้อยู่ที่ขีดบนเท่านั้น หากน้ำต่ำกว่าขีดที่กำหนดควรเติมน้ำกลั่นให้ถึงขีดบนของแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่พร้อมใช้ Maintenance Free Battery แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ 1. แบตเตอรี่ไฮบริด คือแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ทันที และยังคงต้องคอยดูแลระดับน้ำในแบตเตอรี่ไม่ให้ต่ำกว่าระดับที่กำหนดไว้เหมือนกัน 2. แบตเตอรี่ SMF หมายถึงแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ทันที และไม่ต้องดูแลตลอดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เลย ตรวจสอบเบื้องต้นได้จากการดูที่ตาแมวหรือ Cat Eye เท่านั้น ลักษณะและสาเหตุการเสียของแบตเตอรี่รถยนต์หลักๆ ก็จะหนีไม่พ้นอาการซัลเฟชันคือการเกิดผลึกขาวที่แผ่นลบ เกิดขึ้นเนื่องจากแบตเตอรี่จ่ายไฟออกนานๆ ผลึกซัลเฟตสีขาวมันจะค่อยๆสะสมซัลเฟชันอาจเกิดขึ้นได้เมื่อแผ่นบวกและแผ่นลบถูกอากาศนานๆ เนื่องจากกรดแห้ง หรือว่ากันง่ายๆก็คืออาการซัลเฟชันนั้นคือการที่ผู้ใช้งานลืมที่จะดูแลรักษาหมั่นเติมน้ำกลั่นนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งควรใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเท่าเดิม และมีแอมป์เท่าเดิม ขนาดและแอมป์ที่ใช้อยู่เดิมนั้นเหมาะสมกับรถยนต์แล้ว โดยวิศวกรโรงงานผลิตรถยนต์ได้คิดกำหนดให้แบตเตอรี่นั้นเหมาะสมกับอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าในรถยนต์แต่ละรุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว หากต้องการเพิ่มขนาดและแอมป์แบตเตอรี่ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งทาง BoxZa Racing นั้นก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆ ใช้แบตเตอรี่ที่มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับประเทศในเขตร้อน เช่นประเทศไทยของเรา อย่างแบตเตอรี่ G7 ที่มีผลทดสอบอายุการใช้งานในห้องทดลองแล้วว่า สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ยาวนาน ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิตแบตเตอรี่ แถมยังมีประสบการณ์ด้านการผลิตแบตเตอรี่มามากกว่า 30 ปี แบตเตอรี่ G7 จำหน่ายในประเทศไทยมามากกว่า 5 ปี คุณภาพมาตรฐานส่งออก กำลังไฟในการสตาร์ทเครื่องยนต์ดีเยี่ยม อายุการใช้งานยาวนาน ราคาไม่แพง ซึ่งในปัจจุบันแบตเตอรี่ G7 ก็มีทั้งแบบ Conventional หรือแบบเติมน้ำ และแบบ Maintenance Free พร้อมทั้งแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์รุ่น GTZ 5S แบตเตอรี่รถยนต์ G7 มีครบทุกรุ่น สามารถใช้ได้กับรถญี่ปุ่นและรถยุโรป สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 02 398 2288 และหาซื้อได้ตามร้านขายแบตเตอรี่ทั่วประเทศ